เอามาสตาร์ทติดมันใส่หลายปีอยู่ เอาแต่อย่าลืมปิดกุญแจนะครับ ปิดกุญแจไว้นะ
นี่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเก่าบ่มีสตาร์ทมือนะครับ ก็จะได้หมุนมือเอานะครับผม นี่ครับ เป็นเครื่อง 11 แรงนะครับ สบายนะครับ การใช้งาน ฝนหนักๆ บ่ต้องห่วงครับผม ครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์โทรเก่าเลยนะครับ 085 นะครับ 302 1358 นะครับ อู่พรพัฒนานะครับ นี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม